Hello everybody สวัสดีครับทุกคน Welcome to Ghost English Channel. Let's speak. มาพูดกันนะครับกับคำพูดสั้นๆนะครับ แต่มีความหมายคำแรกเลยครับ เวลาเราบอกให้ใครเนี่ย ไม่ต้องพูดเลยนะ เงียบไปเลย Bite your tongue. Bite your tongue หมายถึงว่านี่เธอเงียบไปเลยนะ ห้ามพูดอะไรนะครับ Bite your tongue. Bite your tongue นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปนะครับ เวลาเราไปที่ไหนช้าหรือสายแล้วเพื่อนบ่นเราก็ขอโทษไปนะครับ I'm sorry หรืออาจจะพูดเล่น ๆ ไปนะครับว่า better late than never เอาน่ามาช้ายังดีกว่าไม่มานะ Better late than never นะครับ แต่จริงๆก็ไม่ดีนะครับ ไปสายนะครับ Coming through please คืออะไรครับ เวลาเราเห็นฝูงชนหรืออะไรที่เราอยากจะต้องขออนุญาตเขาผ่านฝูงชนหรือผ่านทางขอทางอะนะครับ Coming through please นั่นคือขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยค่ะ Coming through please นะครับ ใส่คำว่า please ไปด้วยนะครับ จะได้สุภาพนะครับ ดูคำต่อไปครับ เธอเก็บความลับได้ไหม เวลาเราจะบอกความลับกับใครแต่เราถามเขา เธอเก็บความลับได้ไหมล่ะ Could you keep a secret? Could you keep a secret? นะครับ เธอเก็บความลับได้ไหม สุดท้ายแล้วผมไม่แน่ใจนะครับว่าเก็บได้หรือเปล่า เวลาเราพูดประโยคนี้ Could you keep a secret? นะครับ มาดูอีกคำหนึ่งครับ เวลาใครอยากจะทำอะไรให้เราแล้วเรารู้สึกเกรงใจ ไม่อยากให้เขาลำบากนะครับ อย่ารบกวนเลยก็คือ don't bother. Don't bother นะครับ ไม่ว่าใครจะทำอะไรให้เรา ก็บอกเขาไปนะครับ เราเกรงใจนะ ก็คือ don't bother. Don't bother นะครับ อย่าเลยนะครับ อย่ารบกวนเลย มีอะไรผิดพลาดพลั้งไปขออภัย apologize ด้วยนะครับ Thanks very much for watching and please subscribe, like and share, then follow from Ghost English. Cheers.